สวัสดีครับผมชื่ออะไรครับ
อะไรวะเนี่ย
สวัสดีครับ
เจอตัวเหรอ ก็กลับ ไม่ใช่ดิ เอาใหม่ใหม่ก็กลับสวัสดีทุกคนที่เข้ามาดูคลิปนี้ด้วยนะครับ เข้ามาดูแล้วก็ฝากกดไลค์กดติดตามและกดกระดิ่งให้ด้วยนะครับ จะไม่ได้พลาดจะไม่พลาดคลิปใหม่ๆเออ อะไรวะเนี่ยกู เออก็คือเมื่อวานเนี่ยพี่เอ้ยพี่อีกแล้ว อะไรกูเนี่ยเออก็คือผมอ่ะอ่าลงคลิปไปใช่ป่ะแล้วผมก็พูดแบบเหมือนคนไม่มีแรงอ่ะเออก็คือแบบ เมื่อวานนี้ผมแบบไม่สบายอ่ะเออ ก็ขอโทษด้วย อืม จะทำอะไรดีอ่ะคลิปนี้ โอ้ยคิดไม่ออกโอเคถ้าใครมีความคิดดีๆก็ คอมเมนต์ไว้เลยนะครับ ว่าจะให้ทำคลิปอะไร ก็คือแบบคอนเทนต์มันมีเยอะแต่มัน ทำไม่ได้อ่ะ ทำยังไงดีอ่ะ เอ๊ะใครชวนมาวะลองเข้าดีกว่า เขาจะพูดอะไรปะนะ เชโดมีสาวอ่ะ
สวัสดีครับผมชื่ออะไรครับ
อะไรวะเนี่ย
สวัสดีครับ
เจอตัว <laughs> เสียงเอ๊ะเลย เอาออก สวัสดีครับพี่น้อง <laughs> มาซะอย่างเท่แล้วก็ออกไปเลยโอ้ไปดีกว่า คลิปนี้เล่นเกี่ยวกับดันแรงดีไหมเนี่ยเออลืมไปแกล้งคนในโหมด สี่ วี สี่ กัน ดู ว่าจะเป็นเหมือนในคลิป TikTok เปล่าเห็น TikTok แบบเอาลงโคตรเยอะแบบ ปั่นคน ปั่นคนในโหมด สี่ วี สี่ อ่ะ ลองดูป่ะ ต้องเปลี่ยนตัวละครมาเนี่ย ลองดูนะว่าจะ เหมือนในคลิป TikTok เปล่า โอเคก็เข้ามาแล้วหน้าตาก็ประมาณนี้เราจะแกล้งเริ่มแกล้งกันเลยไหม ยังยังเราจะไม่เริ่มแกล้งกันดี เราต้อง รอให้คนในทีมตายหมดก่อนแล้วค่อยแกล้ง <laughs> ตอนนี้เราก็วิ่งเล่นไปก่อนแล้วกัน โอเค ตอนนี้เพื่อนก็ตายไปแล้วสองคน เดี๋ยวผมกับเบอร์หนึ่งอยู่ว่าเขาจะตายไหม ดูทรงเขาน่าจะตายแหละ นั่นไง <laughs> ถึงเวลาแกล้งแล้วครับ <laughs> ดูนะว่าเขาจะเปิดไหมเปล่า เต้นไปโยะหนึ่งที โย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 ซ้ายโยขวาโยโย <laughs> เขาจะเปิดใหม่วะเนี่ย ไม่เห็นเปิดเลย เปิดใหม่หน่อยครับไอ้เต้า โยอีกที เขาจะเปิดใหม่เปล่า
มัวแต่เต้นอยู่นั่นแหละมึงอ่ะ ไปดิ เอ้า ไป มัวแต่เต้นทำไม
เอ้ยเขามีขำด้วยอ่ะ <laughs> มาเกมที่สอง เอาอะไรนี่ ขำอะไร <laughs> ดูเขาขำผมดิ นี่โยกไปให้ดูอ่ะ เกมนี้ต้องจัดอีกสละต้องแกล้งอีกสละ เอ้ย คน ดาวดาวสอง สวยพี่ช่วย อ้าวเพื่อนใจเย็นอย่าเพิ่งวิ่งเข้าไปชาร์จ <laughs> เดี๋ยวก็ตายก่อนละเออ เต้นรอเลยครับ โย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 ไปอีกทีหนึ่งครับ อ้าวดาว <laughs> ดาวอยู่ข้างบน เฮ้ยน้องเขาเปิดใหม่แล้ว
มันอยู่ข้างบนหลังคานู่น
อ๋ออยู่ข้างบนหลังคาอ๋อ <laughs> เต้นต่อไปเต้นต่อไป
เพื่อนเบอร์หนึ่งมันอยู่บนหลังคาอู
เพื่อนเพื่อนอะไร
้
มันอยู่บนหลังคาอ๋อเดี๋ยวมันก็ลงมา เดี๋ยวมันก็ลงมา
เพื่อนเบอร์สองเพื่อนเบอร์สี่ไม่รู้ว่าจะเต้นทำไมอ่ะ
<laughs>
น่าเห็นปืนไหมน่ะ
เห็นแล้วครับ เดี๋ยวมันก็ลงมาแล้วค่อยยิงนั่นไงยิงมัน
นั่นแตกเลย โอ้
ถึงกับวูโยะทีหนึ่ง
อย่างนั้นแหละเพื่อน
อย่างนั้นแหละเพื่อนวะซาน
ฮ่าฮ่าสัญญา
เชดแล้วมีร้องเพลงด้วย
ว่าในตอนนี้มีแค่เพียงแต่เธอคนเดียว
โอ้
ผมเดินมันเอิญจะแม่เป็นคนเธอสวยยังเอกละคร
ผมเจ็บกกหูแน่นอนนะเอ้ย ดูดู ดูเขา
เธอใจมันสั่นละครกันอยู่ ทอนว่าเงิน
เสียงเหรอ เสียงเสียงร้องเพลงเหรอนั่นนะ
ไม่หวัง ไม่มีคนอื่น ซึ่งมัน
อ๋อ
นภานี่สมหวัง
ยังอีก ยังอีก
ต้องรอเป็นโบ
ยังไม่หยุดอีกวะ
กูก็มี
โอ้ไอ้น้องเขาก็หยุดร้องเพลงเลย เสียงน้องนี้แบบ เยี่ยมเลยอ่ะ แบบให้ให้เลย ให้เต็มสิบเลย เอาดาว
ไม่มีใครมาชุบเลย
ใครก็ได้ไปซุมน้องเขาที ดูว่าว่าน้องเขาจะมาดู ผมเต้นโยะปะเอ้ยมาดูเฮ้ยกดไลค์ให้ด้วยวะ โยะโยะ ยังร้องเพลงอยู่เมื่อกี้อะ <laughs> ไม่ได้แล้วต้องยิงช่วยเพื่อน ดาวหนึ่ง ช้ำไม่ตาย เข้าหัวไปดาวสอง ดาวสาม สวยพี่สวย ตัวสุดท้ายเห็นละ มันอยู่หลังรถเก๋งอะใช่ปะ ใช่ยิงด้วยซ้ำก่อน นี่ เข้าชาร์จเลยดีครับเออรออะไรอะ เล่นสไนหรอ นี่หัวแตกไป สวยพี่สวย ว่าไงน้องพี่เล่นโหดเปล่า <laughs> เอาเฮ้ยน้องเขาดาวอ่ะ
มาชุบหน่อยโอ้ย
ต้องเจอซะละ ตั้งไอ้บอเต้น
ชุบหน่อย
โยะไป
โอ้
<laughs> อะไร
ย
เอาเอา เอาเฮ้ย อะไรปะเนี่ย เข้าเกมเข้าเกม เชี่ยเอ้ยแม่งเกมเด้งเลย จะทันปะเนี่ย เอ้าไม่ทันตามเมื่อกี้โอ้เสียดายวะ
อร่อยกว่ากล้วยพ่อมีวิตามินด้วย ใช่ป่ะพ่อ
อ้าวเฮ้ยเขาอยู่กับพ่อเขาอ่ะ
เออถามแล้วต้องตอบจ้าคุณเขา
พ่อเขาไม่ตอบน้อง อ้าวเฮ้ยดาวไปไหน เดี๋ยวพี่ไปชุบอ้าวไม่ทัน
First blood.
เต้นเยอะกวนตีนดีกว่าเฮ้ยคน ตั้งไอ้วอ ยิง ดาวหนึ่ง
สู้เพื่อนสู้ๆเอาเต้า
ให้น้องเขาให้กำลังใจด้วย
ยิงเพื่อนมันล้มก่อนไว้
เฮ้ยยิงอยู่ใจเย็นน้อง เฮ้ยกระสุนลูกซองหมดว่ะ
ตั้งโคโคโน่
เฮ้ยตั้งไอ้วอ เฮ้ยกระสุนลูกซองโอ้ยตาย ตายเพราะกระสุนไม่มีโอ้จบ อดทนไว้
โอ้ย
อ้าวเฮ้ย อยู่ดีก็ลำเฉยเลยโอ้ยนอสมาซ่าน
โอ้ยน้อง
เชอะเชอะโอ้ยนอเชอะเชอะ
โอ้ย โอ้ยโอ้ยโอ้ย
<laughs> อะไรของน้องเขาวะ อยู่ดีก็ลำ โอ้ยนอ จักบาทสบอ โดนเข้าไป ไง ป้อมป้อมเอ้ยจริงๆเท้าตั้งบอมติดเอ้ย ตาย
First blood.
มาชุบหน่อยมาชุบหน่อยโอ้ยนับหนึ่งถึงสามถ้าไม่มาชุบจะเบน หนึ่ง
มีชุบจะแบนด้วย
สอง สองนิด สองหน่อย สองน้อย
สองนี่สองไหนก็หมา
เฮ้ยเพื่อนมาชุบหน่อยดี
ใครก็ได้ไปฉุบน้องหน่อย
เดี๋ยวก็ตายหมดเล ย เห็นไหม คนอยู่บนบ้านนะ
เฮ้ยเบอร์สามลงมาชุบน้องเขาหน่อย
โอ้จะตายอยู่แล้ว
น้องเขาจะตายแล้วเนี่ย
ไม่มีใครมาชุบไม่มีน้ำใจเลย
อุ้ยสงสารน้องเลยว่ะ นั่นไงพ่อเรียกแล้วนะ
อาบแล้ว
<laughs> บอกให้ไปอาบน้ำใช่ด้วย
บนบ้านอีกอีกตัวหนึ่งนะ ไปยิง ขึ้นไปยิงมันดี
น้อง เรียกวูเลย
มันมีตัวหนึ่ง
<laughs> ใจเย็นครับน้อง
ยิงเลย
เอา <laughs> ดาว
สมน้ำหน้า
ใช่สมน้ำหน้า
ไม่ค่อยเชื่อ โอ้ละละลายละละลาย
<laughs> ตลกตรงที่น้องเขาพูดว่ะ
เห็นไหมเขาได้สี่เลย
ใช่เขาได้สี่เลย
แรงอย่าตกแรงอย่าตก้
เราแพ
แรงอย่าตกเว้ยอย่าตกโอมรึกุยมรึกุยมรึกุย
เอามันคือกีจะด้วย
อย่าตก
ไม่ทันแล้วน้องเอ้ย มันตกไปแล้ว โอเคก็จบไปแล้วนะครับ สำหรับคลิปนี้ก็ขอจบไปเพียงเท่านี้นะครับ อ่า ถ้าใครชอบก็กดไลค์ แล้วก็กดติดตาม และกดกระดิ่งให้ด้วยนะครับ จะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆนะครับ ขอบคุณมากครับ รักคนดูนะครับ อ่า แล้วก็อย่าลืมกดไลค์นะครับ กดติดตามด้วย บ๊ายบาย ไว้คลิปหน้าค่อยไว้เจอกัน